โอเคครับ บูธต่อไปนะครับ ผมจะพาไปชมยี่ห้อที่ฮิตเหมือนกันก็คือ MG นะครับ MG ZS EV นะ อีกจะเป็นสีดำนู่นครับเดี๋ยวพาไปดูครับเป็นยี่ห้ออะไรขออภัยครับเป็นรุ่นอะไรนะครับ อ๋อเป็นยี่ห้อ MG4 นี่ครับ Electric ที่บูธอย่างที่บอกครับที่บูธ MG มี2รุ่นมาโชว์นะครับก็คือ MG4 Electric แล้วก็ MG ZS EV นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชม รอบคันของ MG4 นะครับว่ามีความสวยงามขนาดไหนนะครับ MG4 นะครับก็จะเป็นไฟหน้า LED แล้วก็ไฟ Daytime Running Light นะครับ LED รอบคันนะครับ สวยงามมากนะครับ นี่ครับไฟท้าย เป็นรถไฟฟ้า 100% นะครับ ฝากระโปรงหลังนะครับ ชมภายในนิดนึงนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับภายใน โอเคครับ ทีนี้นะครับ มาดูสเปคกันบ้าง MG 4 Electric นะครับ ชาร์จเต็ม 100% จะวิ่งได้อยู่ที่ 425 กิโลเมตรนะครับ แบตเป็นลิเธียมไอออนนะครับ เป็นรถยนต์ 5 ที่นั่งนะครับขับเคลื่อนด้วย มอเตอร์ไฟฟ้า 100% นะครับ ราคาครับ 969,000 บาทนะครับ นี่ครับราคา ชาร์จเต็มครั้งหนึ่งวิ่งได้ 400 กว่ากิโลนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ สำหรับ MG4 Electric นะครับ เป็นรถยนต์ไฟฟ้า 5 ที่นั่งนะครับ โอเคครับมีคนปิดฝากระโปรงหลังแล้วเดี๋ยว พาไปชมครับว่าเป็นยังไงด้านท้ายเนี่ยครับ
วันก่อนก็ไปคุย
มีความสวยงามมากนะครับ ก็โอเคครับ MG4 โอเคต่อไป เราจะไปดู MG ZS EV นะครับ ตัว ZS นะครับจะเป็นตัวใช้น้ำมันด้วยรุ่นหนึ่งแล้วก็ ตัวไฟฟ้า 100% อีกรุ่นหนึ่งนะครับจะสังเกตได้ว่าถ้าตัวไหนที่ เป็นรถไฟฟ้านะครับจะมีคำว่า EV EV ต่อท้ายนะครับนะครับ ZS EV โอเค ZS EV นะครับ จะเป็นไฟ LED รอบคันรูปทรงคล้ายกับตัวธรรมดานะครับตัวที่ใช้น้ำมัน เหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าใช้ไฟฟ้า 100% แต่ว่า อีกรุ่นใช้น้ำมัน 100% นะครับ โอเคครับ เรามาชมสเปคกันบ้างครับ MG ZS EV นะครับวิ่งได้น้อยกว่าตัว MG4 Electric นะครับ วิ่งได้ 403 กิโลเมตรนะครับ แบตลิเธียมไอออนนะครับ แบตลิเธียมไอออน 5 ที่นั่งนะครับราคา 1,023,000 บาทนะครับสำหรับ MG ZS EV นะครับ